สวัสดีครับคุณมานุครับ
สวัสดีครับคุณเป็นต่อครับ
เชิญครับ
เสียงใครมาเสียงใครมา
คุณที่มาตามที่พี่ยมนัดนะครับ
ครับ
เชิญเปลี่ยนรองเท้าตามสบายครับ
ครับ
ใครมาต่อ
ก็นัดคุณมานพไว้เนี่ยคุณมานพมาแล้ว
เอาเถอะ เอา
เชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วเหรอ
เมากันแล้วเหรอครับ
โอ้ไม่เมาครับเมาที่ไหนแล้ว ว่าแต่ว่า แกเป็นใครวะ
บ้าเอ้ยกันนี่ไงคุณมานะ
นี่เนี่ยตีเลย มานพ มานะนะผู้กองเจ้าเสน่ห์ ดีครับ
นะครับ
ครับ
คุณมานพครับ ผสมโซดานะครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ยังไงเดี๋ยว ปาร์ตี้ต่อได้เรื่อยๆนะ เพราะผมเมาแล้วสองคนเดี๋ยวจะขอตัวไปนอน
ครับ
พี่จะนอนได้ไง คุณมานพเข้ามาเพราะพี่ไปชวนเขา
กูชวน
นี่เป็นเจ้าบ้านที่ดีหน่อยชวนกันก่อนสิเชิญครับ
ได้มีปัญหาจัดเลย คุณมาแล้วมาแล้ว
มานพ
มานพชน
ครับเชิญครับ
เจอครับ
ครับ
แก้วเดียวพอนะครับพี่น้องครับ
อยู่ดีมาแก้วเดียวชิ่งไปนอนไม่ได้อย่างน้อยต้องสองแก้ว มา
จัดไปจัดไปแต่ มันเข้มไหม
แล้วคุณ รู้เดี๋ยวคุณยมจะไปนอนแล้วปาร์ตี้มันจะสนุกเหรอครับ
ไม่ต้องห่วงนุกนี่นุกเลยแล้ว เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่นนอนแป๊บเดียวเดี๋ยวจะตื่นมาปาร์ตี้ให้ดู ผมมีหลายก๊อกครับ พี่เห็นสภาพเงี้ยพี่ก๊อกแรกนะ แต่ถ้าก๊อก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 ต้องเดินไปเปิดประตูเพราะมีคนเคาะ เนี่ย
อ่ะ
ไอ้ยมมึงนี่
เข้มเข้ม
ตลกบริโภคจังเลยนะครับพี่น้องครับ
น่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไปเฮ้ยขอตัวไปนอนก่อนนะตอนนะ ตามสบายนะครับไม่ไหวไม่ไหวจริง
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวดูแล โอ้ยนอนเลย
ยมเดินดีๆนะเว้ย
เดี๋ยวกูจะถ่ายคลิปเก็บไว้ให้หมด
มึงจะทำอะไรก็ทำแต่ครับพี่น้องครับ นี่ถ้ามึงไม่ขู่กูไว้นะกูไม่ร่วมมือกับมึงเด็ดขาดครับพี่น้องครับ ไอ้ชั่ว
ช่วยไม่ได้มึงอยากเป็นหนี้คนชั่ว ตามบายนะ
ปาร์ตี้นี้ก็เหลือแค่เราสองคนนะครับ เงียบจังเลย
แต่แบบเนี้ย ผมชอบครับ
ผม เด็ดกู
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป